ทำนายฝัน ฝันเห็นฉลองพระบาท หรือรองเท้าของพระเจ้าแผ่นดิน หรือเป็นสัญลักษณ์ของรูปเท้ากษัตริย์ที่นึกคิดในฝัน ทายว่าจะได้รับโชควาสนาจากผู้ใหญ่ที่มีอำนาจส่งเสริมในเรื่องของการงาน หรือได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นฉลองพระบาท แปดแปด แปดเก้า แปดแปดเก้า แปดศูนย์เก้า เก้าหกหก สองแปดหก ขอให้ทุกท่านที่ฝันเห็นฉลองพระบาทหรือรองเท้าพระเจ้าแผ่นดินนี้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ